เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อดูจากชิ้นส่วนระเบิดก็น่าจะบอกได้ว่าเหตุระเบิดในครั้งนี้ นับว่าสร้างความรุนแรงอย่างมากทีเดียวครับ ทีมงานลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุเรื่องนี้ ว่าชายเจ้าของวัตถุระเบิดทำไมจึงมีระเบิดที่เป็นอันตรายไว้ในครอบครอง และเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาต้องนำระเบิดมาปาใส่บริเวณนี้ด้วย
ข้างหนึ่งฮะขาดและละเอียดเลยครับละเอียดแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็กระจายเศษกระดูกเศษเนื้อก็กระจายเต็มตรงพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็ มือข้างขวานี่ละเอียดเลยครับถึงข้อมือนะฮะแล้วก็อยู่ในสภาพที่เสียเลือดเยอะนะฮะถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะ อาจจะหมดสติก็ได้ฮะแต่พอดีพวกเรามาถึงที่เหตุก่อนแล้วก็ ห้ามเลือดแล้วก็ทำแผลก่อนนะก็เลยนำส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลทันนะเขาเป็นคนบอกเองฮะ ก็ถามว่าตกลงที่ที่ระเบิดใส่มือนี่เป็นประทัดหรือเป็นอะไร เขาบอกว่าเป็นระเบิดที่เขาผลิตขึ้นมาเองฮะนะครับเขาบอกว่าผลิตขึ้นมาเองมีทั้งหมดสามลูกนะครับลูกหนึ่งนี้ลองลองจุดอยู่ที่บ้านแล้วมันมันใช้ได้มันโอเคนะฮะ อีกลูกหนึ่งก็เลยมาทางนี้ ซึ่งผมถามว่าทำไมถึงมาจุดอยู่นี่ผมก็ถามที่เกิดเหตุถามถามน้องเขาที่เขาที่เขาบาดเจ็บนะทำไมถึงมาจุดที่นี่เขาบอกว่า ผมโมโหให้คนคนนึงนะครับ
หลังจากทราบข้อมูลจากชายที่บาดเจ็บว่ายังมีระเบิดอีกลูกหนึ่งอยู่ในกระเป๋าของเขาทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบกันพื้นที่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจากเขตอันตรายทันที สิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือเขาทำแบบนี้ทำไม
เมียหนีออกจากบ้าน ไม่รู้ไปไหนไม่กลับเข้าบ้าน ตื่นเช้ามา ก็เลยประมาณสิบโมง ได้ออกไปตามหาเมียอยู่บ้านบ้านพ่อ พอไปตามหาเมียบ้านพ่อไม่เจอเออก่อนก่อนก่อนที่จะออกไป นำวัตถุระเบิดที่ผลิตขึ้นมาเองอ่ะสามลูกเหลือสองลูกยัดใส่กระเป๋าสะพาย สีน้ำตาลเนี่ย มาด้วยสองลูก ใส่กระเป๋ามาเดินทางมาแล้วก็ไปกินเหล้าอยู่ที่กอกปลาไหล ตำบลย่านลี จนถึงบ่ายสองบ่ายสองแล้วก็ขี่รถ ตามหาเมียมาเรื่อยมาเรื่อยไปรอรับก็ไม่เจอ เลยสอบถามคนทำงานแถวนั้น เขาบอกว่าขึ้นรถไปกับเพื่อนแล้ว เกิดความโมโหเมื่อเกิดความโมโหปุ๊บก็เลยขี่รถมาเรื่อยเลย มามันมาอ้อมมามาจนมาถึงเส้นทางบ้านสะแท่นวังลี ออกจากถนนใหญ่ประมาณเกือบโล เห็นเป็นที่โล่งข้างๆไม่มีอะไรเลย เลยนั่งจิบเหล้าขาวอยู่ อยากระบายความเครียดเลยหยิบระเบิดขึ้นมาลูกนึง มาจุดเพื่อจะโยนใส่ที่โล่งข้างทางจอดรถจักรยานยนต์เพื่อจะโยนใส่ที่โล่งข้างทาง
ผู้ก่อเหตุให้การว่าเขาเดินทางมาหาแฟนแต่ไม่พบจึงทำให้เกิดความเครียด และต้องการระบายออกโดยการเอาระเบิดที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจุดเพื่อต้องการให้เกิดเสียงระเบิดดัง เพราะเขาเคยทำแบบนี้มาแล้ว และมันก็ได้ผลด้วย แต่ครั้งนี้กลับไม่เหมือนเดิมระเบิดเกิดทำงานซะก่อนทำให้มันเกิดระเบิดใส่มือของเขาขาดทันที
เมื่อระเบิดแตกใส่มืออึ้ง เลยพอดีทำเป็นเหตุให้มือด้านขวา ข้อมือด้านขวาได้ขาด แล้วก็พอดีมีสายตรวจเจ้าที่สายตรวจของโรงพักนาดีผ่านตรวจเส้นทางนั้นพอดีเลยไปเจอแล้วได้สอบถาม ผู้ต้องหาก็บอกว่า ระเบิดแตกใส่มือ แล้วตอนนั้นก็ยังสะพายกระเป๋าอยู่ระเบิดแตกใส่มือ แล้วบอกว่าระเบิดเหลืออีกลูกนึงอยู่ในกระเป๋า เจ้าหน้าที่จึงได้ให้นั่งพักแล้วก็เอากระเป๋าสะพายให้มันเอากระเป๋าสะพายออกจากตัวก่อนแล้ววางอยู่ที่พื้น แล้วจากนั้นก็ เลยนำตัวผู้ต้องหาส่งโรงพยาบาลนาดีก่อนส่งโรงพยาบาลนาดีแล้วก็โรงพยาบาลนาดีนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินต่อ ผมเลยไปผมตรวจที่เกิดเหตุปุ๊บเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ของปราจีนมาทำการเก็บกู้ระเบิด
เจ้าหน้าที่สอบถามผู้ต้องหาอย่างละเอียด ว่าระเบิดที่เขาทำขึ้นมาเป็นแบบไหน จึงขอกำลังเจ้าหน้าที่หน่วย อี โอ ดี เก็บกู้วัตถุระเบิดมาทำการเก็บกู้ บาดแผลที่เกิดจากการระเบิดทำให้เราเห็นถึงความรุนแรงของมัน ถ้าระเบิดทั้งสองลูกเกิดระเบิดขึ้นมาพร้อมกัน ความรุนแรงก็จะยิ่งทวีขึ้น จากการสอบสวนก็พบว่าผู้ต้องหารายนี้ทำระเบิดขึ้นมาเองเพราะที่บ้านของผู้ต้องหาเป็นโรงงานรับชุบน็อตเก่า จึงเริ่มศึกษาหาวิธีลองผิดลองถูกด้วยตนเอง จนทำระเบิดมือนี้ขึ้นมาได้แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันได้สร้างฝันร้ายให้กับตัวเขาเองไปตลอดชีวิต
อ่าทราบไหมว่าลูกโดนอะไรมา
ไม่ทราบไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ไหมครับ
ครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนผมก็อยู่บ้าน
สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความสูญเสียที่ไม่อาจคืนกลับมาได้ที่สำคัญคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือคนในครอบครัวโดยเฉพาะหัวอกของคนเป็นพ่อและแม่ที่ต้องมาเห็นลูกพิการจากสิ่งที่เขาทำ
เขาบอกว่าเขานำติดตัวไปเพื่อป้องกันตัว แค่นั้นเขาบอกว่าเขาคงไม่กล้าไม่กล้าโยนใส่เมีย ไม่กล้าโยนใส่เมียถ้าไปเจอมันก็ไม่แน่นะครับผมคนนี้ผมก็เดาในอนาคตไม่รู้ จากการตรวจสอบนะครับตรวจสอบถามเขาแล้วเขาไม่เคยมีประวัติครับ แต่เมื่อวันที่เขาโดนจับไปแล้วเห็นมีชุดทหารแล้วก็ชุด ของเจ้าหน้าที่กบินทร์บุรีทำการเพราะบ้านเขาอยู่ในเขตของสภ.กบินทร์บุรีไปทำการตรวจค้นบ้านดังกล่าวอยู่แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ของผู้ต้องหาผมแจ้งข้อกล่าวหา ทำซื้อหรือมี ใช้ด้วยประการใดๆซึ่งวัตถุระเบิดโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ ทำให้เกิดระเบิดจนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์ของผู้อื่น โทษตัวนี้นะครับซึ่งทำ ซื้อหรือมีซึ่งวัตถุระเบิดเนี่ย จำคุกไม่เกินยี่สิบปี
เรื่องนี้คงจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับผู้ที่คิดจะทำอะไรที่อันตรายแบบนี้ ที่สำคัญสิ่งที่ทำขึ้นมานั้นมันผิดกฎหมายและมีโทษร้ายแรง ผลทางกฎหมายยังคงอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินคดี แต่ผลกรรมนั้นทันตาเห็นจริงๆครับ